สิ่งเล็กๆเปลี่ยนคนขี้เหร่ ให้มีเสน่ห์มากกว่าคนหน้าตาดี การใช้จิตวิทยาการให้อิสระ แต่มัดหัวใจแน่นกว่าโซ่ครับทำให้คนต้องเชื่อทุกคำที่คุณพูด มีหลักการสามอย่าง ประโยคที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอิสระ ประโยคที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าตัวเองถูกขังความคิด ประโยคที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่า ไม่มีใครเข้าใจเขาเท่ากับเราอีกแล้ว ยกตัวอย่างเช่น เขาเชื่อพ่อแม่ แต่ถ้าคุณต้องการใช้คำพูดทำให้เขาต้องเชื่อคุณ คุณจะต้องพูดประโยคประมาณว่าฉันไม่บังคับนะ ก็แล้วแต่คุณนะว่าว่าคุณจะตัดสินใจยังไง แต่คุณก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าพ่อแม่ของคุณเนี่ยรักน้องสาวคุณมากกว่า คุณก็เห็นมาตลอดนี่ คุณก็รู้แล้วนี่ว่าพ่อแม่ของคุณก็ไม่ได้ชอบฉันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เพราะว่าเนี่ยแล้วแต่คุณคุณจะตัดสินใจยังไงก็เรื่องของคุณ อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนคิดเองครับ อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเขาเป็นเป็นอิสระเพราะอะไรครับ คุณพูดด้วยประโยคที่บอกว่าเนี่ยก็ก็แล้วแต่นะว่าว่าคุณจะคิดยังไง แต่คุณก็รู้อยู่แล้วนี่ มันคืออะไรครับ มันคือการนิยาม identity หรือตัวตนของเขาว่าเขาเนี่ยรู้อยู่แล้ว และตามด้วยประโยคที่คุณต้องการให้เขาคิดครับ มนุษย์จะเชื่อประโยคนี้ทันทีครับ ถ้าคำนำหน้าบอกว่าให้เขาฟรีอิสระในการคิด แต่คุณดันเป็นคนล็อกคำตอบเอาไว้ครับ เรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย แปดพัน เก้าร้อย บาท โปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับ เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เฉพาะ ห้า ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับ คุณจะได้วิดีโอพิเศษครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ คือ สิบเอ็ด จิตวิทยาปั่นหัวมือที่สามครับ อันนี้ฟรีครับ และจะมีวิดีโอพิเศษครับ เจ็ด จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชท มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับ ครูคมแถมอีบุ๊ก หนึ่งร้อย ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า มูลค่าอันเนี้ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ หนึ่งเล่มครับ มูลค่าทั้งหมดของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็คสามนี้แถมฟรีเฉพาะ ห้า ท่านแรกนะครับ